สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดยำหมูยอฝรั่ง อันนี้ไส้กรอกนะ แต่ข้อยเอิ้นหมูยอ มันคือหมูยอ จะมาลองเฮ็ดเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก กันเอาอันนี้มาเฮ็ด แต่ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่ามันคล้ายๆหมูยออยู่จ้ะ นะคะ เครื่องมีหยัง สิเฮ็ดแบบสูตรแบบบ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ สูตรโบราณ ไอ้น้ำยำแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮาสมัยแต่กี้นะ ยามเฮ็ดงาน นำงานดอง งานเฮือนดี งานอันนั้นน่ะนะ ยามบุญยามงานนะ อยู่บ้านนอกเฮาเฮ็ด มีหยัง มีหอมป้อม กระเทียม บักเขือเทศนะคะ แล้วก็บักนาว พริก แล้วก็เซลลารี่ ไอ้ขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่าย แล้วก็อันนี้จ้ะ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนอันดับแรกนะจ๊ะ จะปั่นเอาจ้ะ มื้อนี้มันขี้คร้านตำ มันดึกแล้ว 5 ทุ่มแล้ว ใส่ของที่เรามีลงไป รากผักชี รากผักชีบ่มีก็ตัดเอาจั่งซี้ สมมุติว่ามันเป็นรากเอาจ้ะ ก็น้ำกระเทียมดอง ใส่หัวกระเทียมดองด้วยหนึ่งอันเด้อ น้ำปลา คันผู้ใดอยากกันใส่น้ำปลาร้าก็จั่งเติมน้ำปลาร้าใส่ทีหลังก็ได้พี่น้อง ก็เอาปรุงตามใจปากเฮาล่ะพี่น้อง แป้งนัวหนึ่งกระสอบ ใส่เกลือด้วยนิดนึง น้ำมะนาว ข้อยใส่น้ำตาลนะบอกว่าหั่น ใส่น้ำตาลทรายก็ได้ น้ำตาลปี๊บก็ได้ น้ำตาลหยังก็ใส่ลงไปโลดกับพี่น้อง ก็เอาตามใจปากเขาล่ะ เฮามักหวานส่ำใดนั่นส่ำใดก็ได้ หรือปั่นแล้วค่อยมาปรุงข้างนอกอีกก็ได้พี่น้อง บ่เฮ็ดหลาย เพราะว่าเฮ็ดกินผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ ก็เฮ็ดหมดนี่ล่ะจ้ะ จักออกจั่งใดบุล่ะเนาะ <laughs> พี่น้องก็งง ละเอียดไปหรือเปล่า เพราะว่ามันสิละเอียด บ่มักละเอียดหลายจ้ะ เอามาซีมเบิ่งข้างนอกเขาก็เติมได้ค่ะ เติมพวกน้ำปลา น้ำปลาร้าอิหยังที่เฮาอยากใส่ก็เติมลงไป แล้วแต่เฮานะคะ เพราะว่าเฮาแตกเก่งนะฮะ พักไว้ก่อน ต่อไปก็สิลวกหมูยอก่อนจ้า เคียงข่อยคือขาวดี This my Thai, my Thai, my Thai. เฮาสิปาดแบบใดก็เรื่องของเฮาแหละพี่น้อง สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็แล้วแต่เนาะจ้ะ เพราะเฮากินเอง ใส่จั่งซี้เลยก็ได้ มีดข่อยกับเขาเขาเด้พี่น้อง สิปาดซะนี่ สี่ชิ้นมันสิน้อยไปโพดบ่ บ่น้อยดอก สี่ชิ้นกำลังพอดีพี่น้อง เอ๊ะ หรือว่าจะน้อยไป ก็ไม่เล็กนะ สี่ชิ้นน้อย สองชิ้นมิดก็ได้ สี่ชิ้นก็ได้ แล้วแต่ พอดีคำเฮาก็ได้ เอาแบบนี้ก็ได้จ้ะ หม้อกำลังฟรอส เหลือตอนหนึ่งเอา พอ เอาไปเทไว้ค่ะ พักไว้ เดี๋ยวเรามาหั่นหอมต่อ ข้อยก็ลืมล็อกกล้องไว้ตัวละพี่น้องเอ้ย มาหั่นหอมกันจ้า หอมแขก ใส่หอมแขกหอมขาวก็ได้นะ จริงๆบ้านเฮาก็ใส่หอมขาวนั่นล่ะ ถ้าเป็นยำพวกหมูยอพวกอะไร แต่ว่าตอนนี้เขากำลังนิยมหอมแขก ได้หมดจ้ะ ได้หมด หัวหอมใหญ่ขาวธรรมดาก็ได้เด้อพี่น้อง บ่ได้หาซื้อหอมแขกบ่ได้ บ่จำเป็นจ้ะ หอมหยังก็ได้หมด ถ้าบ้านเฮาก็เป็นขึ้นฉ่ายจ้ะ ขึ้นฉ่ายบ้านเราอ่ะ อันขึ้นฉ่ายน้อยบ้านเฮาน่ะ หอมดี ใส่ยำพี่น้อง สูตรโบราณเพิ่นใส่จั่งซั้นล่ะจ้ะ ยำสมัยนี้เขาเจ้าดัดแปลงเนาะ เขาเจ้าก็บ่ใส่ขึ้นฉ่ายใส่หยัง เพิ่นใส่น้ำปลาร้าล่ะ ใส่หยังเติมขึ้นไปอีกปั๊บ เพราะว่าอาหารไทยมันดิ้นได้จ้ะพี่น้อง มันปรับได้จ้ะ ปรุงตามใจปากเลยจ้ะ อาหารไทย มาเล่น มายำกันเลยจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนพี่น้อง มันนัวยัง มันขาดหยังบ่ อร่อยมาก <laughs> อร่อยอีกแล้ว บ่ได้สูตรน้ำตาลกวนคือเขาเจ้าเนาะ ผู้ใดอยากใส่น้ำปลาร้าก็ใส่ได้เด้อจ้า อย่าคนแรง เดี๋ยวมันเปื่อย เมื่อกี้ลวกหรือต้มหมู ใส่ลงไปเลยจ้ะ ได้แล้วเด้นี่ เสร็จแล้วเด้พี่น้อง พวกเจ้าเชื่อข้อยบ่ว่าเสร็จแล้ว ง่ายๆ หนึ่งอันกับข้าวข้อยเฮ็ดบ่เฮ็ดยาก บ่เฮ็ดยุ่งยาก บ่พิธีพีตองหรอกพี่น้อง ขอให้ออกมาแซ่บก็เป็นพอ เห็นบ่ หม้อข้าวพอดีพอดีกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะยำ บอกเลยจ้ะ ยำหมูยอน่ะ อื้อหือ ดูสิคะทุกคน easy easy ค่ะ easy cooking เห็นบ่เลิศบ่อยากกินนำบ่อยากกินก็ฟ้าวไปเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อ หมุนเลยเหมือนในภัตตาคาร อันนี้เป็นหมูยอฝรั่งนะคะ เขาเรียกฮอทดอกหรือหมูยอไม่รู้แต่มันเหมือนหมูยอก็เลยเรียกหมูยอจ้ะไปแล้วได้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกเป็นทุกเลย Subscribe ค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้พบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า Love you all bye.